เอาละครับ สวัสดีกันด้วยครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีบล็อกโฆษณา YouTube No Root ครับ เฮ้ย แป๊บนึงครับ ครับ ให้คุณกดที่ Link ด้านล่างที่ผมทิ้งไว้นะครับ แล้วมันจะขึ้นเป็นหน้าตาแบบนี้ แล้วให้คุณกดปิดตรงนี้ครับ นี่ครับ นี่ นี่ครับ กดไปครับ นะครับ กดดิ แม่งไม่ไปวะ นี่ครับ นี่ครับ กดแล้วหน้าตาขึ้นแบบนี้ครับ ให้คุณกดปิดมาครับ นี่ คุณยังสามารถเปิดการปรับเปลี่ยนที่ได้อีกครับ ถ้าคุณอยากได้โฆษณาคุณก็กดเปิดได้ครับ แค่นี้แหละครับ เสร็จแล้ว สำหรับวันนี้ผมก็จบเพียงเท่านี้แหละครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ บาย